โดนปะ ตัวนี้บักไงเลยพี่น้องโดนโดน โดน กำลังสิขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่ขึ้นมาเลยพี่น้องโดนปาดนี่โดน สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้เซนโลพาพี่น้องมาจอบปลาแรดอีกคือเก่าครับผม รอบก่อนนะน้องเข้ามาเนี่ยน้ำขึ้นมาแต่บักสูงเลยอันนี้น้ำลงไปหลายแห้งพี่น้อง น้ำแห้งๆ แต่เข้ามารอบก่อนๆกูจะโดนแล้วพี่น้องเข้าได้แต่ปลาชะโดนะก็เฮ็ดปลาแรดหลุดไปเดี๋ยวรอบนี้เข้ามาลุ้นน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิมีผลงานอีกบ่ครับผมไม้เก่าไม้เดิมเฮานี่แหละครับพี่น้องไปจัดไปครับผมพี่น้อง มาพี่น้องขั้นตอนแรกนะครับผมเฮาก็ต้อง วานหัวอาหารก่อน ยางคาด ครับผมพี่น้อง เฮาก็สิวานลงไปใกล้ๆเนี่ยเพราะว่า มัน นั่นน่ะ น้ำมันตื้นนะก็คือปลามันจะเข้ามานี่ละ ไปเดี๋ยวรอเลยพี่น้องในป่านี่ รอแค่ปลามันเข้ามาครับผม ไป เดี๋ยวรอรุ่นน้ำกันนี่พี่น้องเด้อ ขึ้นยางก็ ปลาเล็ดไงพี่น้อง โดนปะ โอ้ยโอ้โดนโอ้หลุดเลย โอ้โห โอ้โหพี่น้องหลุดซ้ำ ปลาแรดตัวไงเลยไหม โอ้โหตัวเป็นโล่เลย ยิ่งบ่ถึง ปลาแรดไปน้อง ปลาแรดปลาแรด อยู่เครื่องไหม้นี่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆเลยวะ นี่นี่ขึ้นมากินหัวอาหารนะ นั่นนั่นนั่น ตัวน้อยแต่ว่าตัวนี้ปะ ลองกองก็มาครับผมจังหวะนี้ ไปใส่แล้ววะไปแล้วพี่น้องตื่น ตัวนี้บักไงเลยพี่น้อง ตัวนี้บักไงเลยพี่น้องโดนโดน โดน โดนวะ เฮ้ยสายขาดเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ยลูกดอกหลุดออกไหม โอ้โหปลาแรดตัวนี้บักไงแล้วเด้ โอ้โหเข่าหัวแน่นอนน่ะ โอ้โห เสียงโป๊กเลยเข่าหัวแน่นอนน่ะ โอ้โหมือมันบ่หมานนี่หลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้น่าเสียดายขนาด โอ้โห โอ้ย ถามว่าโดนบ่โดนจังๆเลยแหละพี่น้องนี่ โอ้ย ไปเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันอีกครับผมโคตรเสียดายเลย นี่นี่โอ้ตัวน้อยแต่ว่าตัวนี้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยตัวนั่นแม่ตัวตัวที่ผมยิงนั้นมันหลุดไปลูกดอกหลุดไปผมว่าน่าจะมีสามบวกอะ ลูกดอกก็ไปน้ำปลาเลย โคตรเสียดายเลย โอ้ นี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่ กำลังสิขึ้นมาเลย พี่น้อง นี่ขึ้นมาเลยพี่น้องโดนปาดนี่โดน อืมเอาจนได้เลยพี่น้อง โอ้บ่ใหญ่วะ โอ้บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นึกว่าใหญ่วะ โอ้ได้สองตัวเลยวะ ถือปลา ตะเพียนทองนั่นพี่น้อง ได้สองตัวเลยพี่น้อง เอ้าก็ถือว่า ใส่โอเคอยู่เลยพี่น้องครับผม ไปเดี๋ยวขอเก็บปลาก็ได้พี่น้องเด้อ นี่เนี่ย ตัวบัวใหญ่ปานไหนพี่น้อง ตัวเท่าๆเนี่ยล่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ นั่นอู้มันตื่นเนียงไปแล้ว แต่พอ อ๋อ แหมาแต่ใส่พี่น้องบาด ปลาแรดพี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่วะ ตัวใหญ่พี่น้อง ยันตัวมันอยู่ อย่าบอกนะว่าบ่ถือกอะ โอ้ยตัวดำๆตัวนั่นนะพี่น้อง ตัวที่มันลอยไปลอยมาหั่นละ โอ้ย โผล่โผล่หัวออกมาเลยคิดว่าตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวซ้ำเมื่อวานนี่พอดี โอ้ย คิดว่าตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> ยังตามหาตัวใหญ่บ่ได้อยู่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานคือเก่าแหละครับผมพี่น้องนี่ ปลาแรดครับผม อู้ยยังบ่ได้ตัวใหญ่อยู่ คิดว่าตัวใหญ่แล้วมันโผล่หัวออกมาจากผักตบนะผมเห็นมันมาสองตัวเลย เลยล่ำมาตัวนี้เพราะเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้นนี่ผมคิดว่า น่าจะใหญ่ใส่โลเลยบ่ฮอดนะพี่น้องน่าจะบ่ฮอดโลนะครับผม แก้ว มาแล้วครับผมพี่น้อง มือที่สอง มือนั้นก็ได้ตัวเดียวได้ตัวน้อยนาที เนี่ยน้อยกว่านี้จักหน่อยอันนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึงอะ ไปพี่น้องเดี๋ยวติดตามนะกันต่อได้พี่น้องเดี๋ยวว่าสีมานอีกว่าครับผมพี่น้องจัดไปครับผม พ่อแต่ตัวน้อยๆครับผมพี่น้องมื้อนี้ นี่นี่อยู่ข้างล่างนะ ตัวบ่ค่อยใหญ่ว่ะ ไปพี่น้องได้แต้มเดียวอีกแล้วมื้อนี้ก็คือว่า โอ้ยได้ตัวน้อยโพดพี่น้องเอ้ยได้ใส่ปลาจานครับผมพี่น้อง โอ้ มาสองมือเนาะ ตามหาอุ้ยตัวที่ผมยิงมือกวนน่ะมี ตัวบักใหญ่เลยแหล้วผมว่าน่ะ เสียงยิงโป๊กโลด เสือกมันหลุดปมออก ผมบ่ได้มัดตะกรุดเบ็ดไว้ไงพี่น้อง อันนี้มารอบนี้ผมเลยมัดตะกรุดเบ็ดไว้ เพื่อมันสิบ่หลุด มือผมมามือนั้นยิงเอายิงเอาเลย ปลาเขาไล่แห้งอีหลีมือที่ผมมามือนั้นมือแรกอะ แต่มือนี้เห็นแต่ตัวน้อยพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี่เด้พี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับผม